คนนกแก้วพามาดูราคาแคนตาลูป นี่ ลูกสวยๆอย่างนี้ นะคะ ว่าจะราคาเท่าไหร่กันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ มาสอบถามราคาแคนตาลูปกันนะคะ วันนี้ ไปเลยค่ะ สอบถามกันเลย ดีค่ะ พบกับนกแก้วชาแนลนะคะ ทุกคนวันนี้นกแก้วจะพามาสอบถามราคาแคนตาลูปนะคะ ที่ตลาดไทนะคะ ซอย8ค่ะทุกคนซอยแคนตาลูปนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ใครสนใจติดต่อสอบถามราคา ซื้อได้ค่ะที่ซอยนี้นะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
8 บาทค่ะ
28อันนี้ราคา28 บาทนะคะ ทุกคนลูกสวยๆใหญ่ๆเนื้อเหลืองๆเอ้ย เนื้อส้มๆ <laughs> ฮะ สีเดียวกันเลยใช่ไหม มีเนื้อให้ดูไหม เธอมีเนื้อให้เราดูไหม เอาเนื้อมันมายกเนื้อมานี่ ปาดหน้ามันออกหน่อยดิจะได้ดูสวยๆ มีการสั่งนะคะทุกคน <laughs> อันนี้โลละ28 บาทนะคะทุกคน อันนี้โลเท่าไหร่คะนี่ เท่ากันนะ ลูกเล็กลูกใหญ่ก็เท่ากันเหรอ อ๋อราคาเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน แต่ นะคะ ลูกไม่เท่ากันนะคะ ทุกคนนี่ราคา28 บาทนะคะนี่ สวยๆเลยนะคะ แล้วนี่ล่ะคะคุณนาย อันนี้25นะคะนี่ อันนี้25นะคะ มา
เที่ยวกิโล
อันนี้ก็คือเนื้อของเขานะคะ นี่ทุกคนนี่ เนื้อสวยๆมากๆเลยนะคะ นี่โลละ28 บาทนะคะ นี่เนื้อของตัวนี้นะคะ นี่ เนื้อส้มนะคะ นี่ เนื้อส้มตัวนี้นะคะ นี่โลละ28 บาทเท่านั้นเองนะคะ มาได้ค่ะ ที่ร้านนะคะ สีฟ้าแคนตาลูปนะคะ นี่ อันนี้คือโลละ25 บาทใช่ไหม แล้วไอ้สีเขียวๆนี่แหละโลละเท่าไหร่เนี่ย สีเขียวๆนี่โลละ20อันนี้ก็โลละ20เหมือนกัน อันนี้ก็โลละ20เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นถุงอย่างเงี้ย ถุงละ250 บาทต่อถุง อันนี้สีเขียวนะคะ ถุงละ200นะคะ ทุกคน มีสีเขียวสีส้มนะ นี่ ไป บุกเลยค่ะ อันนี้โลละ10 บาทนะคะ นี่ เป็นแตงปัดนะคะ ตัวนี้ อันนี้พร้อมส่งแล้วนะคะ นี่ บุกร้านนะคะ วันนี้ นี่แคนตาลูปค่ะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยอู้ลูกสวยมากเลยโลละ25 บาทค่ะ ทุกคนแคนตาลูปถูกอ่ะ ดูดิ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน สวยๆนี่ นี่ถามราคาแคนตาลูปนะคะ วันนี้เนี่ย อันนี้คือทำอะไรของมันคะตัดแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัดแต่งให้มันดูสวยเนาะนี่ค่ะดูเขาก็จะตัดแต่งออกมาอย่างนี้สวยๆอย่างนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ถ้าเราจะ ติดต่อสอบถามนี่สอบถามได้ทางไหนคะ
0870608448 ร้านสีฟ้าแคนตาลูปค่ะ
พูดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
0870608448 ร้านสีฟ้าค่ะ
โอเคนะคะทุกคนติดต่อสอบถามเบอร์โทรได้เลยนะคะ นี่ ที่ร้านแห่งนี้นะคะนี่ สวยๆอย่างนี้มาได้เลยค่ะทุกคนนี่สวยๆนี่ ที่นี่รับจองล่วงหน้าไหม
มีของมาได้เลยค่ะ
ถ้าที่ร้านมีของมาได้เลยนะคะแล้วสีเขียวๆนู่นน่ะราคาเท่าไหร่
30 บาท
ไปดูค่ะทุกคน เขาก็จะมาเป็นกะลังกะลังอย่างนี้นะคะทุกคนนี่มาอย่างนี้เลยนะคะนี่มาเป็นตะกร้าตะกร้าอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้แคนตาลูปมาจากที่ไหนจ๊ะ
อุทัยธานีค่ะ
แคนตาลูปมาจากอุทัยธานีค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ เขาก็จะมาเป็นตะกร้าหรือว่าเป็นเข่งๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ ทั้งหมดเลยนะคะนี่พร้อมขายแล้วนะคะอันนี้ก็คือแคนตาลูปเขียวนะคะทุกคนตัวนี้ คือเป็นแคนตาลูปเขียวนะคะนี่ เนื้อก็สวยนะคะตัวนี้หวานไหม หวานกรอบไหม หวานหนึบหนับเนาะหวานเหนียวเหนียวนุ่มๆอันนี้เป็นหวานนะคะแต่เนื้อของเขาจะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะอร่อยค่ะก็คือแคนตาลูปเขียวนะคะตัวนี้เนี่ย ตัวนี้สีเขียวนะคะนี่ สวยๆเลยค่ะมาสอบถามราคาแคนตาลูปที่ร้านสีฟ้านะคะมาได้เลยค่ะทุกคนใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะที่ร้านที่นี่นะคะสวยมากเลยค่ะร้านนี้ร้านเดียวนะคะทุกคนซอย8นะคะเข้ามาได้เลยที่ตลาดไทนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะนกแก้วพามาสอบถามนะคะอันนี้เป็นของเดือนพฤษภาคมปี66นะคะ แต่ตัวนี้จะเนื้อหวานกรอบนะคะ ตัวนี้คือสีส้มนะคะนี่สวย นี่เนื้อเขาก็สวยนะคะทุกคนนี่คือผ่าให้ดูนะคะ นี่สวยๆอย่างนี้ นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้วชาแนลด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของนกแก้วนะคะที่สำคัญนะคะ ทุกคนสนับสนุนกันโดยการที่ไม่กดข้ามโฆษณาค่ะ เพื่อเป็นสนับสนุนให้นกแก้วได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ทุกคน คลิปนี้นกแก้วก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า